เต๋าเวอร์จิเนีย Family ค่ะ ออกเดินทางกันต่อค่ะ จากแคนซัสไปไอโอวาต้องผ่านรัฐมิสซูรีค่ะ รัฐมิสซูรีมีชื่อมาจากชื่อแม่น้ำมิสซูรีหรือตามชาวอินเดียนเผ่าซีอวน ซึ่งมีชื่อภาษาอิลลินอยส์ว่าอัวเมซูริตา เมืองที่ใหญ่ที่สุดชื่อแคนซัสซิตี้ค่ะ ของสหรัฐอเมริกา
The middle two lanes to take exit two U, then use the left two lanes to keep right at the fork.
ผ่าน แล้ว เห็นความสวยงามของมิสซูรีเลยเอามาแบ่งปันค่ะ
Use the left two lanes to keep right at the fork. Left. Continue for three quarters of a mile.
Missouri beautiful too.
In a quarter mile, use the left lane to take exit two and four U S seventy-one North toward I twenty-nine North, I thirty-five North. Use the left
ต้องขออภัยด้วยค่ะที่มีบางอย่างบดบังภาพอันงามๆ เพราะว่าเราไ ม่ได้จอดรถถ่ายค่ะ
In a quarter mile, keep right to continue on U S seventy-one North.
ได้ แค่ ถ่ายในรถผ่านๆ
Follow signs for I twenty-nine.
ค่ะ สะพานแขวนก็เสียดายหนึ่งชิ้นที่เราไม่รู้ว่าชื่อสะพานแขวนอะไร ขอบคุณที่ชมเราจนจบนะคะ